โอ้ย โอ้ย กลัวแล้วเนี่ย ว้าว พี่จะยืนแล้วนะ เออนี่ยืนแล้วเนี่ย เอาละครับตอนนี้เราอยู่ที่พัทยาเนาะที่ว่าจะพาโต๊ดมาเที่ยวเป็นไงเสื้อผ้าชุดวันนี้
ดูดี
ดูดีที่สุดเลยปะ
เขาเรียกว่าแบบกางเกงแนวเดียวกันนะ
นัดกันมา
นัดกันมา
เป็นจริงหรือเปล่าใช้ใจนัดหรือใช้อะไรนะ
ฮะใช้ลายนี่แหละ
ใช้ลายนัดเลย
ใช้ลายนี่แหละนะจะได้ตรงที่สุด นึกออกใช่ไหมเหมือนเป็นภาพแล้วข้างหลังชัดข้างหน้าเบลอ อ่ะพี่ก็แค่จับปุ๊บไปเอาสีส้มอ่ะให้อยู่ตรงหน้าพี่บอมแล้วก็หมุนให้มันชัด แค่นั้นคราวเนี้ยโต๊ะก็จะเบลออ่ะนิดเดียวมันเสียงนิดเดียว โอ้โห
คือโต๊ะกดไม่สุดเหรอ
ใช่เอาใหม่
จบละ ตายแล้วฟิล์มเสียไปหนึ่ง
เออ
รู้สึกหวั่นๆว่าจะไม่ได้สักรูปเลยที่ถ่ายมา
วันๆเหรอ
หวั่นๆเลยล่ะ <laughs>
อันยอง
อันยอง
สภาพมันจะ
เฟยๆหน่อยนะพี่บอยไม่สบายโอเคครับแล้วตอนนี้เราก็ถึงโรงแรมกันแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะเอาของขึ้นไปเก็บบนห้องกัน
แน่ๆหน่อย แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปเล่น paddle board กัน
เฮ้ยโกโปโกโป เราจะไปเล่น
โอ้ paddle board
เฮ้ย
ไม่น่าใช่นะโต๊ะจัดผมให้พี่หน่อยสิ
<laughs> มันจัดไม่ได้มันอยู่ตรงกลางอ่ะ
เออเหมือนใส่หมวกเหมือนใส่หมวก
เฮ้ย
ถ้ามีจะงอยมาข้างหน้า
ได้
แล้ว
นี
อย่างนี้เหรอ
่
ได้
อ่ะไปเดี๋ยวไปดูกัน
ไปกัน
paddle board อ๋อ
เอ้า
โดด
การก็คือเราจะนั่งไปแบบนี้ครับ นั่งแบบนี้
อ๋อเหมือนคุกเข่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็ค่อยๆพายไปพายไปพอน้ำนิ่งๆปุ๊บแล้วค่อย
อ่ะได้ โอเค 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 ไป <coughs> ไม่มีใครทำอะไรเลย สายแรงหน่อย พี่จะยืนแล้วนะ นี่ยืนแล้วเนี่ย โอ้ โอเค ฮะลึกสิ ลึกแต่ไม่เป็นไร โต๊ดมองหน้าพี่หน่อยเร็ว เฮ้ย โต๊ดเบาๆโต๊ด เลี้ยวซ้ายหน่อย เลี้ยวซ้ายคือตีขวา เว้ย ว้าว ดีไหม
ไหนมองขึ้นมาหน่อย
เห็นไหม ก็เล่นเสร็จแล้วเป็นไงบ้างมีใครอยากมาลองเล่นบ้าง
<laughs> อยากให้ได้มาลองเล่น
ตกน้ำกันไปหลายรอบก็
แต่สนุกมากสนุกแบบพอเริ่มเล่นเป็นอะไรเงี้ยมันก็จะแบบ
สนุกสนุกมาก ใช่
enjoy แล้วก็สนุก
ชอบไปดีแล้ว
ใช่แต่มันเค็มมากเลย
<laughs> ชอบไปดี <laughs> ก็เดี๋ยวไปดินเนอร์กันต่อ
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำก่อนแล้วก็เดี๋ยวแต่งตัวเตรียมดินเนอร์กัน
มาดูชุดดินเนอร์พวกเราว่ามันจะเท่เฟี้ยวขนาดไหน
กลับมากันแล้วครับก็คือนี่เตรียมให้เลยใช่ไหมโอ้โห
ชอบไหม น่ากินไหม ในนี้อยากกินอะไรที่สุด
ตอนนี้สนใจอันนี้มากเพราะว่าไม่เคยกินเลย ที่มันเป็นแบบอะไรนะแฮม Parma ham
Parma ham
ไม่เคยกิน
ก็เดี๋ยวลองดูว่าโตจะชอบหรือเปล่า เพิ่งพูดถึงให้ฟังในวันนี้ใช่ไหมแปลกๆไหม ชอบไหม อ่ะ
อร่อยอร่อยก็ว่าอร่อยเลย
ชอบก็รอดตัว
สปาเกตตี้เส้นดำเส้นอะไรนะเขาเรียกว่าเส้นอะไรเส้นหมึกปะ
<laughs> คำเล็ก
ใช่ไหม
ๆใช่
เส้นหมึกดำ
หมึกดำแต่ถ้าหมึกแดงนั้น
มาเราเล่นแล้วเราต้องเล่นให้จบพี่บอย
เราจำได้แค่นี้อ่ะ
อ่ะ
ง่ะ อร่อยไหม
อร่อยเนาะ
เฮ้ยอันนี้ ลองกินแบบไม่จิ้มก่อนเนาะ
ไม่จิ้มก่อน
อ่ะ เอาทางชิ้นก็ได้ครับเอาชิ้นเลย
เอาตรงไหม
เอาตรงไหม
เปรี้ยว อันนี้พูดจริง
<laughs> เลี่ยน ปึ๊บ เป็นไงชอบไหม
อันนี้ดีขึ้น เพราะว่าอันเนี้ย
โรส
มันเสริม
ไหนพี่ขอลองชิมหน่อยได้ไหม
อันนั้นมันเสริม
ว่าที่พี่บีบไปมันเปรี้ยวขนาด ไม่เห็นเปรี้ยวเลย เอามา เผ็ดให้หน่อย
อ๋อ เคยแกะกุ้งไหม ตามก่อน
เคยนะแต่ไม่บ่อยปกติพี่ไม่ค่อยแกะกุ้งให้ใครนะ ดูซิว่าตัวนี้มันจะอร่อยหรือเปล่า
กุ้งหวานหวาน
เพราะอะไร
เพราะพี่บอย
君の虜になってしまえばきっと。
ชัดนะ ชัดนะ
ชัดนะ เป็นไงกันบ้างครับทุกคนวันนี้สนุกกันไหมก็ตอนนี้เนี่ยพี่บอยไม่ไหวแล้วเขาไม่สบายนะครับก็วันนี้ขับรถมาทั้งวันเลยแล้วก็ออกแดดเนาะเล่นน้ำเล่นอะไรอีกก็เลยร่างกายน่าจะไม่ไหวตัวก็เลยจัดการให้ไปพักผ่อนกินยาเรียบร้อยละ ตอนนี้ตัวก็มาถ่ายปิดคลิปนะครับของวันนี้นะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเรามีกิจกรรมอะไรให้ไปทำก็เดี๋ยวรอติดตามกันดูไม่รู้ว่าทุกคนสนุกไหมก็อยากให้ทุกคนสนุกไปกับพวกเรานะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอตัวไปดูพี่บอยก่อนไม่รู้เป็นไงบ้างตอนนี้ แล้ว วันที่สองแล้ว
วันที่สองแล้ว
เป็นไงวันนี้ ตื่นเต้นอ่ะโต๊ะตื่นเต้นอ่ะใช่แล้ววันนี้อากาศดี
อากาศดีอ่ะ บรรยากาศดีมากธรรมชาติฝุดๆไปเดี๋ยวไปดูที่โต๊ะเราว่าเรา
ไป
บรรยากาศจะเป็นยังไง
ไป
เราต้องให้ยังไงเอ่ย
เฮ้ยเอากินไปแล้ว
กินแล้วกินเร็วจัง อ่ะให้สองลูกเลย กินได้ไหม
โอ้ย
โอ้ย กลัวแล้วเนี่ย
โอ้ย ร้องตี ตีเจ็บด้วย
อันนี้คือแพะหรือแกะเอ่ย
แผลนี่นมแพะ
โอ้ ไม่ต้องเลยให้คนอื่นบ้าง ให้ตัวนี้บ้างให้ตัวเล็กบ้างตัวเล็กกินนมไหม
เออรอค่ะ
นี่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 กินเลย นี่กินนมก็ได้
โอ้เขากินแครอทไวมากอะ
เราชอบกว่าเพื่อน
งับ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 หมดเลยขั้นตอนแรก
แครอทนี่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  นี่ครับโอ้
โอ้
เอาไหมเนี่ยไม่เอาหรอจบกันแล้วกับทริปที่พามาวันนี้ชอบไหมครับ
ชอบเอาจริงๆอ่ะชอบตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็คือเมื่อวานอาจจะเป็นแบบ feel ทะเล
อ่าฮะ
สวยมากดูพระอาทิตย์ตกไปเล่นเขาเรียกว่าอะไรนะ
paddle board
Paddle board สนุกมากก็เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกก็คือแบบสนุกขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย
เปิดประสบการณ์เปิดประสบการณ์
แล้วก็ได้ทานข้าวเนาะดินเนอร์โอ้โหก็ดินเนอร์ก็ดี
อือฮึ แล้ววันนี้เป็นไงครับมาที่นี่
ๆเหมือนเปลี่ยน feel อะ
เหมือนเปลี่ยน feel จากเมื่อวานไป
ตอนจากเมื่อวานคือทะเล
ทะเล อันนี้เหมือนพามาหลงป่าเข้าป่าเจอสัตว์นานาชนิดฝากผลงานหน่อย
เหมือนพามาหลงป่า โอเคก็ฝากด้วยนะครับผลงานของพวกเราทั้งสองคน
ครับผม
ก็ซีรีส์เรื่อง GhostHostGhostHouse ครับ
ผลงานส่วนตัวล่ะครับมีจะฝากอะไรไหม
งั้นขอฝากเป็นช่องทางการติดตามแทนเนาะก็คือเตชิตโต๊ดครับ TCHITTOD ได้ทุกช่องทางเลยใช้ชื่อนี้ครับ
ของบอยนะครับฝากช่องทางการติดตามส่วนตัวเหมือนกันนะครับ IG นะครับณัฐพลบอย NATPONBOY นะครับแล้วก็ใครอยากจะเข้ามาพูดคุยกับบอยก็ได้นะครับในแอปพลิเคชัน VB นะครับบอยเป็น live streamer อยู่ที่แอปนี้เนาะ
แล้วโต๊ดก็จะไปยึด account พี่บอยแล้วนะฮะ
เดี๋ยวขอฝาก
ก็เดี๋ยว
ID ก่อนขอฝาก ID ก่อน
อ๋อ
Account นะครับ ID boy boy นะครับ BOY BOY นะครับ
ครับส่วน account โต๊ดนะครับเร็วๆนี้เดี๋ยวจะไปสร้างนะครับ
ยังไม่มีครับยังไม่มี เดี๋ยวจะลาก
ก็ฝากทุกคนไปติดตาม account โต๊ดด้วยเดี๋ยวโต๊ดจะมาบอกคราวหน้าว่า account โต๊ดชื่ออะไรนะครับ
เดี๋ยวจะลากตัวเข้ามาในแอคบอยบ่อยๆนะครับ
เนี่ยเวลา
อย่าหนีไปคนเดียวมาอยู่กับพี่ก่อน
อ้าวเหรอ ไม่คือรู้ช่องทางไงอยากไปทำแล้วแหละ
มาอยู่ด้วยกันก่อนครับมาอยู่ด้วยกันก่อนโอเคยังไงฝากติดตามพวกเราสองคนด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ๋อโตไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ ถามจริง
มันไม่รู้สึกอะไรแต่แบบมันก็น่ากลัว
ขนลุกหมดแล้วเนี่ยเฮ้ย โตไม่เอาไม่เอาพอละ
ลองจับ น่ารักดีนะ
น่ารักมากเลยว้าวว้าว ว้าย
ชอบน้องชอบ